สองสาวซีรีส์นอกจากจะมีซีรีส์ของเราแล้ว มีเพลงประกอบซีรีส์ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
พูดถึงเพลงของแต่ละคนหน่อย
โอ้ของจริงๆเราร้องด้วยกันเพลงหนึ่งก่อนเนาะใช่แล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็จะเป็นเพลงของตัวละครค่ะอย่างของฟรีนเนี่ยจะเป็นของเป็นเพลงที่บอกความรู้สึกแทนคุณสามใช่ตอนนี้ฟรีนอัดมาสองเพลงแล้วก็เป็นความรู้สึกของเขาทั้งสองเพลงเลยใช่ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ อ่าฮะ ของน้องม่อนก็เหมือนกันจะเป็น feel ว่าเออเรารู้สึกยังไงกับคุณสามแบบเออถ้าเขาคิดยังไงก็อยากให้บอกเหมือนกันก็เพลงชื่อว่าอันนั้นก็คือคิดเหมือนกัน
อืม ใช่ของฟรีนเนี่ยเพลงแรกก็จะเป็นเพลงเศร้าๆแต่ว่าก็แบบอยากได้ความชัดเจนก็ช่วยมาบอกหน่อยอะไรเงี้ยประมาณนั้นค่ะแต่อีกเพลงหนึ่งเขาก็จะเริ่มแบบไล่ระดับความน่ารักของเขาออกมาแล้วจะมีความซึนๆของเขาที่แบบเอ้ยฉันเป็นบอสเธอนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบช่วยสนใจฉันคนเดียวหน่อยสิแต่ก็แบบแฝงความน่ารักความแบบความรักของเขาที่มีให้ม่อนออกไปด้วยใช่ค่ะ
อืม อ่า
แล้วเพลงคู่ล่ะคะ
เพลงคู่ก็เป็นทฤษฎีรักนี้สีชมพูค่ะก็เป็นเพลงที่สดใสเนาะเบค
เพลงพุกก็เป็นเพลงนี้ค่ะ ใช่ค่ะมีแต่ความสดใสเลยมี MV ด้วยไปดูหรือยั่ง
อืมใช ใน Idol Factory YouTube ค่ะ
ค่ะ
ทั้งสามเพลงเนี้ยเราทั้งสองคนมีส่วนร่วมในแต่ละเพลงยังไงบ้างไหมคะ
จริงๆคือฟินฟังเพลงเยอะมากๆเหมือนกันแต่ว่าก็เหมือนจะช่วยออกเขาเรียกว่าอะไรเออออกเสียงใช้ความรู้สึกของตัวละครใช่ค่ะลงไปในเพลง
อ่า
ตามที่โปรดิวเขาแบบ
ต้องการใช่ใช่
ต้องการใช่ว่าโอเคท่อนนี้ขอแบบดุนิดนึงหรือขอแบบใส่ความน่ารักลงไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่า ใช่เพราะว่าอย่างเพลงของน้องม่อนก็คือต้องน่ารักหมดเลยแต่จริงสไตล์ร้องเพลงเราอ่ะมันจะแบบ
ใช่
ชอบโชว์พลังมากกว่าแต่พอมาร้องเพลงอย่างเนี้ยก็คือน่ารักแบ๊วๆคิ้วๆฟังแล้วแบบเออโลกสดใสอะค่ะ
อืมอืม ใช่ เราก็จะได้ดีไซน์ในส่วนของท่อนเพลงแต่ละเพลงว่าโอเคเราอยากได้สูงได้ลดคีย์ลงมานิดนึงได้ไหมคะอะไรประมาณนี้ค่ะใช่แต่ว่าตัวเพลงที่เป็นเนื้อเป็นเมโลดี้เนี่ยก็จะผ่านการกรองจากพี่ๆมาก่อนแล้วใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ อ่า
ติดใจงานเพลงเลยไหมคะ
อะไรนะคะ
ติดใจงานเพลงเลยไหมคะ
น้องน่าจะชอบไหม่
ใช หนูชอบหนูชอบเพราะว่าหนูเป็นคนที่ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่แค่อาจจะไม่ได้มีความมั่นใจในการร้องเพลงไทย
อืม อืม
แต่พอมาตรงเนี้ยก็เออได้เริ่มร้องเพลงไทยบ้างแล้ว ค่ะ
ของพี่ฟินน่าจะ เริ่มมั่นใจมากขึ้นใช่ค่ะเพราะว่าตอนแรกคือการร้องเพลงของพี่ฟินคือศูนย์เลยอะ
อืม อืม
แบบไม่ได้มั่นใจในการแบบร้องเพลงขนาดนั้นแต่พอแบบได้ลองได้ท้าทายกับตัวเองก็โอเคทำได้ก็รู้สึกว่าเริ่มมั่นใจขึ้นมาบ้างใช่ค่ะ
อืม อ่า
เต็ม10ให้เขากี่คะแนนคะ
เอาหนูให้สิบ
โอ้ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วถ้าเต็ม10ของน้องล่ะคะ
โอ้น้องเอาไปเลย12คะแนน13คะแนน เพราะว่าเขาเก่งอยู่แล้วใช่เราก็คอย support เขาตลอดว่าแบบพอมากเบคไม่ไม่มีอะไรต้องติดแล้วค่ะ
อีฟินก็เพอ
จะติดตามฟังเพลงทั้งสามเพลงได้ทางไหนยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะ
จริงๆเพลงของเราก็จะปล่อยทุก EP เลยค่ะเป็นตอนท้ายใช่
ใช่จะค่อยๆปล่อยค่ะ
เพราะว่าเราทำเพลงกันเยอะมากค่ะ เรื่องนี้ก็จะมีตอน end credit ใช่ค่ะ
ใช่ต้องรอฟังค่ะทุก EP ค่ะ
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าจะมี MV หรืออะไรโผล่มาหรือเปล่า ใช่ก็ต้องรอติดตามใน Idol Factory YouTube
ค่ะไปกด subscribe กันเยอะๆค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่าร้องกันทั้งค่ายเลยต้องมีคอนเสิร์ตของค่ายแล้วไหมคะ
อ๋อ
อ้าวหนูก็ไม่รู้
รอดูรอด
<laughs> เราดูอาจจะมีก็ได้ค่ะ
ู
ใช่เพราะว่าเราร้องกันทั้งทุกตัวละครในเรื่องด้วย แล้วก็มีในค่ายของเราด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็จะมีมาแจมเหมือนกันค่ะ
เราได้ฟังเพลงของคนอื่นบ้างยังคะ
ฟังแล้วค่ะ จริงๆแอบอยากแอบ spoil ของ
ของ อีกคนหนึ่งอ่ะ คืนนี้เหรอ
พูดได้ไหมเนี่ยคืนนี้ก็มีเพลงใหม่นะคะ ใช่ มีเพลงใหม่ทุก EP
อ่ะฟังแล้วฟังแล้ว
ใช่
ไม่ทันหรอก spoil ออกมาเลย
เพราะเพราะมากค่ะ
เพราะมากค่ะแต่ว่าอยากให้รอชมใช่ค่ะ
เป็นเพลงของผู้หญิงหรือผู้ชายร้อง
มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายค่ะ อ่า
spoil ไปหมดแล้วมั้ง
ไม่นะหนูไม่หลุดชื่อนะ หนูไม่ได้หลุดชื่อนะ
เพราะน้องภูมิ ตัดเงินเหรอ
ใช่
spoil
เดี๋ยวโดนตี
หลัง
เดี๋ยวโดนทุบเลย
อ่า
ถ้าอย่างนั้นฝากเพลงของเราหน่อยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ฝากเพลงของพวกเรานะคะทุกๆ
ใช่ค่ะ
ตอนทุกๆ EP ก็รอชมว่าจะมีเพลงอะไรออกมาบ้างนะคะ แล้วก็ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะคะ Gap the Series ทฤษฎีสีชมพูนะคะ ทุกวันเสาร์นะคะ5ทุ่มช่อง 3 กด 33 ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ดู uncut นะคะ ตอนเที่ยงคืนทาง YouTube Idol Factory ค่ะ
ค่ะ
inter fan ไหมคะ
ได้ So Gap the series on air tonight, EP2 at 11 p.m. at Channel 3, and then midnight YouTube Idol Factory. Don't forget to watch. It's uncut version as well, so it'll be more detailed and more explaining the story.
Yeah. อ่าฮะ
Yeah.
Yeah ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ